ฟังคำตอบชัดๆพระเอกดาวรุ่ง เป็นอะไรกับแจ็คกี้ ชาเคอลีน หลังจากมีภาพของแม่นองบอง แจ็คกี้ ชาเคอลีน และพระเอกวัยรุ่น จูเนียร์ กาดบัณฑิต เดินเที่ยวช้อปปิ้งด้วยกันที่ห้างดังแห่งหนึ่งจนหลายคนสงสัยว่าเป็นอะไรกัน ล่าสุดหนุ่มจูเนียร์ออกมาเคลียร์เรื่องนี้แล้วแบบชัดๆยืนยันว่าหมดโอกาสลุ้นแฟน รู้ตัวไม่ใช่เสปกไฟหญิงแต่คุยกันได้ทุกเรื่อง วันนั้นก็ไปด้วยกันหมดครับ เราก็สนิทกันถ่ายละครด้วยกันนานแล้ว ผมสามารถคุยได้ทุกเรื่องกับพี่แจ็คกี้ ถามว่าส่วนมากคุยอะไรกัน ไม่รู้ครับก็แล้วแต่วัน รับมือเขาไม่ทัน แต่สบายบายครับ ผม พี่เขาชอบคล้ำดำแดด ผมไม่ใช่สเปคพี่แจ็คกี้ครับ จริงๆ ผมเห็นในคอมเมนต์แล้วว่าเชียร์กันเยอะก็รู้สึกผิดที่ทำให้เขาเชียร์กันขนาดนี้และจริงจังขนาดนี้ ตอนนี้ผมยังโสดอยู่ ตอนนี้คือตั้งใจทำงานมากกว่า ส่วนวันนี้ก็มีโอกาสได้เจอพี่เกรทวรินทร์ด้วย เขาก็เดินเข้ามาคุยและมาเชียร์ให้เราจีบเลยเราเลยบอกว่าไม่ใช่ใช่ครับ ส่วนผู้จัดการส่วนตัวไม่ได้ว่าอะไร ผู้จัดการไปเที่ยวดาโฮอยู่ครับ อันนี้คือความจริงล้วนๆหัวเราะ